สวัสดีครับ วันนี้ <laughs> ผมจะมาปั่นจักรยานปล่อยมือสองข้างแบบขั้นเทพนะครับ วิธีที่หนึ่ง ปั่นปล่อยมือต้องเอียงตัวเพื่อกันกันล้ม ไป
อย่าอย่าขวาง เฮ้ย มันเจ็บตูดจริงๆเอาไหม
สอง ยกล้อ แล้วก็เดิน เสร็จแล้วก็ปล่อยมือสองข้างนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
ยกล้อ สาม ดีฟแล้วก็ปล่อยมือสองข้าง สี่พอยมรถเสร็จแล้วค่อยปล่อยมือ
พูดดิ
ห้า แข่งขันรถ
เดี๋ยวจะใช้แล้วค่อยไปมือ
ใช่ครับ ไปเลยครับ
ไปแล
ไม่ไปนะครับ
้ว แป๊บนึงสต็อป
<laughs>
สต็อปคิวไปแล้ว
โอเค เริ่มแล้ว คนนี้ชนะ สำหรับวันนี้ subscribe ด้วยนะครับ จะทำโดย ตื่นตื้อจะทำโดยตื่นตื้อ จะทำ
โอ้ย ถึงถึงไม่ได้อยู่ในคลิปมาเสือกจากไหน ไปไกลต้นตีน พูดเลยครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปไปให้เก็บจับจับตัว จับจับตัว